ทดสอบเทสสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะเดี๋ยววันนี้มาพูดถึง กติกาแห่งความทันสมัยกันนะครับเมื่อวานผมกระโดดข้ามไปนิดนึงเนาะ นะครับที่จะบอกว่าเออเดี๋ยวเรามาพูดถึงทำไมทนาย อ่าทำไมนายธนาคารนะครับจึงแตกต่างจากแวมไพร์นะฮะ ข้ามไปข้ามไปอันนั้นข้ามไปนะฮะเดี๋ยว ยกไปพูดอ่าเช้าวันเสาร์ละกันนะฮะวันเสาร์เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะในบทนั้นนะครับ อ่าวันศุกร์พรุ่งนี้ผมติดเวรนะครับคงจะไม่ได้มาจัดรายการเนาะ วันนี้วันพฤหัสนะฮะก็พอมีเวลาอยู่บ้างนะเดี๋ยวจะนั่งจัดนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในรายการเล่าสู่ฟังสังคตินะครับหรือว่าสังคติแคทบุ๊กเนี่ย ก็คืออ่าหัวข้อที่มีชื่อว่ากติกาแห่งความทันสมัยนะฮะ ความทันสมัยเนี่ยเป็นข้อตกลง พวกเราทุกคนต้องลงนามข้อตกลงนี้ตั้งแต่เกิดนะ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ กับชีวิตของเรานะครับตราบจนกระทั่งวันตาย มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่สามารถล้มล้างหรือว่าเอาชนะข้อตกลงนี้ได้ มันวางกรอบให้กับ อาหารของเรานะครับ งานของเราและก็ความฝันของเรา และยังตัดสินใจว่าเราจะอาศัยอยู่ที่ไหน เราจะรักใครนะครับและเราจะจากโลกนี้ไปอย่างไร เมื่อแรกเห็นดูเหมือนว่า ความทันสมัยนี้นะครับเป็นข้อตกลงที่แสนซับซ้อนจึงไม่ค่อยมีใครพยายามทำความเข้าใจว่า พวกเขา เซ็นชื่อไปเพื่ออะไรนะครับเหมือนกับเวลาที่คุณนั้น ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์บางอย่างแล้วคุณก็ ถูกขอให้ลงนามนะครับในข้อตกลงที่พ่วงมาด้วย ซึ่งก็จะมีแต่ศัพท์ทางกฎหมายนะครับเป็นสิบสิบหน้า คุณมองมันคร่าวๆแล้วก็เลื่อนลงไปยังหน้าสุดท้ายทันทีแล้วก็ติ๊กในช่องฉันยอมรับนะครับแล้ว ก็ลืมมันไปแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยความทันสมัยนั้นเป็นข้อตกลงที่เรียบง่ายนะครับจนน่าประหลาดใจที่สุด สัญญาทั้งหมดนะครับสามารถสรุปได้เป็นประโยคเดียวเท่านั้นนะครับ มนุษย์ตกลงจะละทิ้งความหมายเพื่อแลกเปลี่ยนกับอำนาจ ตราบถึงยุคสมัยวัฒนธรรมส่วนใหญ่นะครับเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีบทบาทสำคัญ ในแผนการจักรวาลอันยิ่งใหญ่บางอย่าง แผนที่ว่านี้ก็คือ แผนประดิษฐ์ขึ้นนะครับ แผนนี้เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นโดยเทพเจ้านะครับผู้มีอำนาจไร้ขีดจำกัด หรือโดยกฎแห่งธรรมชาติอันเป็นนิรันดร์ มนุษยชาติเนี่ย ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับแผนการจักรวาลมอบความหมายให้แก่ชีวิตมนุษย์ แต่ก็จำกัดอำนาจของมนุษย์ด้วย มนุษย์ เป็นเหมือนนักแสดงบนเวทีบทละคร จะมอบความหมายให้กับทุกคำพูดทุกหยาดน้ำตาและทุกท่าทางของพวกเขา แต่ก็ได้วางขีดจำกัดเข้มงวดนะครับสำหรับการแสดงของพวกเขาด้วย แฮมเล็ต ไม่สามารถ ฆาตกรรม เคลาริอุส ได้ในองค์ที่หนึ่งนะครับหรือออกจากเดนมาร์ก ไปยังอาสมสักแห่งในอินเดีย เชคสเปียร์คงจะไม่ยอมแน่ในทำนองเดียวกันนี้นะครับมนุษย์เนี่ยก็ไม่สามารถ มีชีวิตอยู่ตลอดไป ไม่สามารถหนีพ้นโรคทั้งปวง และก็ไม่สามารถทำตามความพอใจของตัวเองได้ มันไม่ได้อยู่ในบทนะ เพื่อแลกเปลี่ยนกับการยอมละ ทิ้งอำนาจมนุษย์ในยุคก่อนสมัยใหม่นะฮะ หรือเขาเรียกว่า pre-modern นะฮะ จึงเชื่อว่าชีวิตของพวกเขานั้นมีความหมายนะครับ และก็มีความสำคัญมากๆไม่ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะต่อสู้อยู่ในสนามรบอย่างห้าวหาญ กำลังจะสนับสนุนพระราชานะครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย กำลังจะกินอาหารที่ต้องห้ามเป็นมื้อเช้า หรือแอบเป็นชู้กับเพื่อนบ้านนะครับ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิด ความไม่สะดวกสบายบางอย่างนะครับแต่ ก็ได้ให้ แต่ก็ได้ให้ความปกป้องแก่จิตใจมนุษย์ ยามต้องต่อสู้กับหายนะ ที่เรียกว่าเป็นหายนะภัยนะฮะ ถ้ามีบางสิ่ง เลวร้ายเกิดขึ้นนะครับเช่นสงครามโรคระบาด หรือภัยแล้ง ผู้คนจะปลอบโยนตนเองว่า พวกเรา มีบทบาท อยู่ในละครแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ที่ ประดิษฐ์ขึ้นโดยเทพเจ้า หรือกฎธรรมชาติ บทนั้นเนี่ยเป็นความลับต่อเรานะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้น โดยมีจุดประสงค์บางอย่าง แม้แต่สงครามนะโรคระบาดหรือว่าภัยแล้งอันเลวร้าย ก็มีส่วนอยู่ในแผนการอันยิ่งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นครับเราสามารถไว้วางใจคนเขียนบทละครได้ว่า เรื่องราวจะต้องมีตอนจบที่ดีและเปี่ยมไปด้วยความหมายอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยทั้งสงครามนะครับโรคระบาดและก็ภัยแล้งเนี่ย ล้วนดำเนินไปเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าไม่ใช่ตอนนี้ก็ต้องเป็น ในช่วงชีวิตหลังความตายนะ วัฒนธรรมสมัยใหม่เนี่ยก็ปฏิเสธความเชื่อเกี่ยวกับแผนการแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้ เราไม่ใช่นักแสดงในบทละครอันยิ่งใหญ่ กว่าชีวิตนะฮะ ชีวิตนั้น ไม่มีบท ไม่มีคนเขียนบท ผู้กำกับการแสดงผู้อำนวยการสร้าง และ ไม่ได้มี ความหมายใดๆเลยนะฮะ ตามความเข้าใจเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ดีที่สุดของเราเนี่ยจักรวาล เป็นกระบวนการที่มืดบอด และก็ไม่มีจุดมุ่งหมาย เต็มไปด้วยเสียงอึกทึก และก็ความเกรี้ยวกราด แต่ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความหมายอันใดระหว่างช่วงเวลาอันแสนสั้น ที่เรานั้นอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์เล็กจิ๋วกระดำกระด่างนี้นะ เราก็ได้แต่หงุดหงิด แล้วก็เดินหน่วยนาดไป ทางโน้นที ทางนี้ที จากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินอีกเลยนะ ก็ในเมื่อไม่มีบทนะครับ และในเมื่อมนุษย์เนี่ยก็ไม่ได้รับบทบาทอะไรในละครอันยิ่งใหญ่ เรื่องใดๆ สิ่งเลวร้ายจึงอาจจะเกิดขึ้นกับเรา และไม่มีอำนาจใดที่จะมาคุ้มครองหรือว่ามอบอำนาจ อ่ะ ขออภัยครับ ไม่มีอำนาจใดจะมาคุ้มครองหรือมอบความหมายให้กับการเสียสละของเรา จะไม่มีตอนจบอย่างมีความสุขนะครับ หรือตอนจบอันเลวร้าย หรืออาจจะไม่มีตอนจบใดๆเลย สิ่งต่างๆก็แค่เกิดขึ้น เรื่องแล้วเรื่องเล่านะครับ โลกสมัยใหม่ไม่เชื่อในเป้าหมาย มีเพียงแต่สาเหตุ ถ้าความเป็นสมัยใหม่นะครับ จะมีคำขวัญสักข้อหนึ่ง นั่นย่อมเป็นอยู่ดีๆก็ซวยนะ <laughs> คำขวัญนี่โคตรสั้นเลย ในทางกลับกันครับ ถ้าอยู่ดีๆก็ซวยเนี่ย โดย อ่า ถ้าอยู่ดีๆก็ซวยได้ โดยไม่ต้องมีบทหรือว่าจุดประสงค์ใดๆ เช่นนั้นมนุษย์เองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกขีดดวงเอาไว้กับบทบาทที่กำหนดล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้ ตามที่เราอยากจะทำนะ ถ้าหาก หนทางที่มันทำนะ มันทำได้ เราไม่ได้ถูกกักขังจากอะไรนอกจากความโง่เขลาของเราเอง โรคระบาดและก็ภัยแล้งเนี่ยไม่มีความหมายกับจักรวาล แต่เราสามารถกำจัดมันได้ สงครามไม่ใช่ปีศาจที่จำเป็นจะต้องมีเพื่อหาทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แต่เราสามารถสร้างสันติภาพได้ ไม่มีสวรรค์รอคอยเราอยู่หลังความตาย แต่เราสามารถสร้างสวรรค์เอาไว้บนโลกตรงนี้ และก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปชั่วนิรันดร์ ถ้าเราแค่จัดการเอาชนะความยุ่งยากทางเทคนิคบางอย่างได้นะถ้าเราลงทุนกับการวิจัยค้นพบทางวิทยาศาสตร์อันยิ่งใหญ่ จะเร่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ จะยิ่งผลักดันนะครับให้เศรษฐกิจนั้นเติบโต และเศรษฐกิจที่เติบโตเนี่ยจะยิ่งอุทิศเงินให้กับการวิจัยได้มากขึ้นอีกนะครับ ทุกๆทศวรรษที่ผ่านมา หรือว่าทุกๆทศวรรษที่ผ่านไปนะครับเราก็จะได้ลื่นลมกับอาหารที่มากขึ้น ยานพาหนะที่เร็วขึ้นแล้วก็ยารักษาโรค ที่ดีขึ้น วันหนึ่งความรู้ของเราจะกว้างขวางมากและเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็จะก้าวหน้า มากจนสามารถสกัดเอายาอายุวัฒนะขึ้นมาได้นะ ยาแห่งความสุขอันแท้จริงกับยาอื่นที่เราอาจจะปรารถนา และจะไม่มีพระเจ้าองค์ใดหยุดเราได้ ดังนั้นเนี่ยข้อตกลงแห่งความทันสมัย จึงเย้ายวนยิ่งนัก โดยมีภัยคุกคามมหึมาพ่วงมาด้วยนะ มี อำนาจไร้ขีดจำกัด อยู่เบื้องหน้าของเรา จนแทบจะเอื้อมถึง แต่ข้างใต้ แต่ข้างใต้เราเนี่ยก็เป็นห้วงเหวแห่งความว่างเปล่ากำลังอ้าปากกว้างนะครับ รออยู่ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยชีวิตที่ทันสมัยล้วนเป็นการไล่ล่าอำนาจอย่าง ไม่หยุดหย่อน ภายในเอกภพที่ปราศจากความหมายนะครับ วัฒนธรรมสมัยใหม่เป็นสิ่งที่ทรงพลัง มากที่สุดในประวัติศาสตร์ และมันก็ยังคงวิจัยประดิษฐ์ค้นพบและก็เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ในขณะเดียวกันครับ มันก็ถูกห้อมล้อมด้วยความทุกข์ ที่ดำรงอยู่มากยิ่งกว่าวัฒนธรรมใดๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ บทนี้จะอภิปรายถึงการไล่ล่าอำนาจของวัฒนธรรมสมัยใหม่ บทต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่า มนุษยชาตินั้นใช้อำนาจที่เติบโตขึ้น เพื่อมองย้อนกลับไปหาความหมาย จนกลับไปถึงความว่างเปล่า ไร้สิ้นสุดของจักรวาลได้อย่างไร ใช่แล้ว เรา ชาวสมัยใหม่นะได้สัญญา จะละทิ้งความหมายเพื่อแลกเปลี่ยนกับอำนาจ แต่ก็ไม่มีใครนะครับอยู่ข้างนอกนั่น เพื่อยึดถือคำสัญญาของเรา เราคิดว่าเราฉลาดพอที่จะลื่นลมกับผลประโยชน์ จากข้อตกลงของความทันสมัย อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทนอะไรเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของกติกาแห่งความทันสมัยนะ สิ่งที่ มัน มันเห็นได้ชัดว่าเออเราก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็คือการ การยอมรับอะไรบางอย่างเนี่ยเวลาเราซื้อไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์เนาะแล้วเราก็กดเลื่อนลงมาจนสุดนะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันยอมรับนะซึ่ง สิ่งที่เราได้มาก็มันก็จะมี ของบางอย่างที่มันพ่วงมานะ มันเป็นศัพท์ที่ยาก นะครับในเชิงของกฎหมายซึ่งเราก็ไม่ได้เข้าใจเนาะแต่เราก็ติ๊ก ฉันยอมรับไปแล้วนะครับแล้วก็ลืมมันไปเลยนะ อันนี้ผมเป็นบ่อยนะผมเป็นบ่อยนะ เวลาเข้าแอปเข้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะแอปธนาคาร <laughs> นะ อ่ะ วันเสาร์นะฮะวันเสาร์อาจจะเป็นตอนเย็นนะตอนเย็น ตอนเย็นเนี่ยมาพูดถึง ทำไมในธนาคารจึงแตกต่างจากแวมไพร์นะครับในวันเสาร์ เนาะ วันเสาร์รู้สึกว่าจะมีเรียนนะฮะอบรมช่วงเช้านะตอนเย็นก็น่าจะมาเจอกัน นะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพื่อนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ โฆษณาให้สักนิดหนึ่งเนาะก่อนจากกันไป เนื้อหาที่ผมหยิบมาพูดคุยกับเพื่อนวันนี้นะครับอย่าง กติกาแห่งความทันสมัยเนี่ยก็มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Homo Deus ของสำนักพิมพ์ ยิปซีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็หาซื้อมาอ่านกันได้นะครับสนุกมากๆเลยนะครับผม โอเค สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีนะครับผมสวัสดีครับ